สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT TO TALK ใน EP ที่ 80 ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับอยากจะ หยิบ ขั้นตอนสู่การสร้างกิจวัตรนะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ จากหนังสือ 11 ทักษะเปลี่ยนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ย ตรงไปตรงมาเลยครับ ก็คือให้เริ่มลงมือทำครับ ซึ่ง ในการลงมือทำเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ดู ตัวแปร 8 ข้อนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เราลงมือทำได้ไม่ยากนะครับ ตัวแปรที่1เนี่ยคือลองทำนะครับ เมื่อเริ่มต้นเนี่ยก็เหมือนทำสำเร็จแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวแปรถัดมาคือให้คำนึงถึงผู้อื่นนะครับ เขาบอกว่าผลลัพธ์เนี่ยจะดียิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหาก ลงมือทำโดยคำนึงถึง คนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องในทีมลูกน้องคนที่เรารักก็ตามนะครับ ตัวแปรถัดมาคือการประกาศนะครับ พูดออกไปนะครับ จะทำให้มีสายตาที่คอยจับจ้อง มาหาเรานะครับ ก็จะเป็นตัวบังคับให้เราลงมือทำได้ไม่ยากนะครับ ตัวแปรที่ 4 คือการกำหนด deadline นะครับ หรือว่าวันสิ้นสุด วันสิ้นสุดเนี่ยหรือว่า deadline เนี่ยคือตัวแปรที่ช่วยให้งานนะครับ หรือว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ย เกิดขึ้นนะครับ ตัวแปรที่ 5 คือ ให้เริ่มต้นลงมือทำกับเพื่อนที่คิดเหมือนกันนะครับ หรือว่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับ เวลาที่มีเพื่อนทำเนี่ยก็เหมือน บังคับตัวเองนะครับ ให้ลงมือทำไปด้วย นะครับ ตัวแปรที่6นะครับ คือการกำหนด เงื่อนไขที่ ไม่ต้องทำนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดนะครับ เช่น หยุดวิ่งเมื่อสภาพร่างกายไม่พร้อมนะครับ ก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจนนะครับ ไปเลยถ้าเกิดว่าจะไม่ทำ นะครับ ตัวแปรถัดมาคือให้คิดแผนสำรองนะครับ เผื่อไว้ในกรณีที่เราทำไม่ได้นะครับ อย่างเช่น เวลาที่เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ย ก็ ให้เปลี่ยนเวลาออกกำลังกายนะครับ ในห้องพักแทนการเข้าฟิตเนสนะครับ ถ้าเกิดว่าแผนเราคือการเข้าฟิตเนสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวแปรสุดท้ายนะครับ คือการ อย่าหักโหมมากเกินไปนะครับ ก็ให้ ดู พลังงานของตัวเองด้วยนะครับ ว่าเราฝืนอยู่หรือเปล่านะครับ การไม่ฝืนตัวเองเนี่ยคือกุญแจสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้เรา ลงมือทำอย่างต่อเนื่องได้นะครับ ก็เป็น 8 ตัวแปรสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ การลงมือทำ ขั้นตอนที่ 2 คือให้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยไม่ละเลยหรือหลงลืมนะครับ เคล็ดลับ3ข้อเนี่ยที่จะช่วยให้ หลีกเลี่ยงสถานการณ์ดังกล่าวได้เนี่ยคือ 1. ให้เขียนเป้าหมายนะครับแล้วก็ให้วางในที่ที่เรามองเห็น ไว้เสมอนะครับ ข้อ2นะครับคือสำรวจความคืบหน้าหรือ progress นะครับกับเพื่อนที่ทำไปกับเรานะครับหรือว่าเพื่อนที่ร่วมอุดมการณ์นะครับ แล้วก็เคล็ดลับข้อที่3เนี่ยคือให้ลงมือทำแบบเดิมในเวลาเดิมสถานที่เดิมนะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้สมองเราไม่ต้องเสียพลังงานมากนะครับก็ทำแบบ automatic นะครับทำอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น เคล็ดลับในส่วนของขั้นตอนที่2นะครับคือทำอย่างต่อเนื่องโดยไม่ละเลยแล้วก็ไม่ลืมนะครับ ขั้นตอนที่3คือให้เรารับรู้ถึงประโยชน์นะครับที่จะได้รับเมื่อลงมือทำไปนะครับหัวใจสำคัญเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะรักษาแรงจูงใจเอาไว้ได้มากน้อยแค่ไหน การทำ ให้ง่ายเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าเรื่องที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันเลยเนี่ยคือเรื่องของแรงจูงใจนะครับเราต้องพยายามบริหารแรงจูงใจเราให้ดีนะครับเพื่อให้เราลงมือทำได้เรื่อยๆนะครับอย่าง เขาแนะนำนะครับว่าให้กำหนดเป้าหมายขนาดเล็กนะครับให้กำหนดเป้าหมาย ซึ่งมีเหมือนกับ reward นะครับหรือว่ารางวัลมีผลดีรออยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จนะครับ หรือการแชร์ ความสำเร็จที่เราบรรลุเป้าหมายเนี่ยหรือว่าความผิดพลาดเนี่ยกับเพื่อนนะครับเพื่อที่จะสร้างสภาพแวดล้อม ให้เราทำต่อไปนะครับ หรือว่าการวาดภาพจินตนาการเมื่อเราบรรลุเป้าหมายนะครับอย่างคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยก็ให้นึกภาพไว้เลยว่าตอนที่ตัวเองมีหุ่นที่ดีนะครับหรือว่าคนที่ผอมเนี่ยอยากจะเพิ่มน้ำหนักเนี่ย รูปร่างของตัวเองในตอน สำเร็จเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหรือว่าการ นึกถึงภาพ อันน่าสมเพชนะครับของตัวเองถ้าเกิดว่าเราทำไม่เสร็จนะครับเมื่อกี้นึกถึงภาพดี ครับแล้วก็เมื่อกี้อีกข้อหนึ่งก็คือการนึกถึงภาพตัวเองที่ไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าทำไม่สำเร็จ ก็จะเป็นการรับรู้ถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับในขั้นตอนนี้นะครับ ถัดมานะครับในขั้นตอนที่4คือ รู้สึกอึดอัดเมื่อไม่ได้ทำนะครับ หากรู้สึกอึดอัดหรือว่าไม่สบายใจนะครับเมื่อไม่ได้ทำรูทีนนั้นๆเนี่ย เมื่อไหร่เนี่ยให้เตรียมตัว โห่ร้องยินดีได้เลยเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยรู้สึกกระวนกระวายใจเมื่อบอกไม่ถูกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับขั้นตอนที่เราลองสำรวจตัวเองนะครับแล้วก็เรามีความรู้สึกนี้ไหมถ้าเกิดมีความรู้สึกนี้นะครับมันก็อาจจะช่วยให้เรา สร้างกิจวัตรได้สำเร็จไปแล้วนะครับจนทำให้เรารู้สึกกระวนกระวายว่าทำไมไม่ได้ทำนะครับ ถัดมานะครับขั้นตอนสุดท้ายคือทำโดยไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงแรกเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาแรงจูงใจการบังคับต่างๆนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างกิจวัตร ไปเรื่อยๆแล้วนะครับเมื่อสู่ขั้นตอนที่4ที่พูดไปเนี่ยพอไม่ทำแล้วก็รู้สึกกระวนกระวายใจนะครับหรือว่า เราทำไปโดยไม่รู้ตัวแล้วเนี่ย เราอาจจะ มาถึงจุดที่ เราเนี่ยสร้างกิจวัตรได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาแนะนำนะครับว่าถ้า อยากให้ขั้นตอน4กับ5เนี่ยการทำไม่รู้ตัวนะครับหรือว่าการ ไม่ได้ทำแล้วก็รู้สึกแบบ วุ่นวายใจอยากทำเนี่ย ให้แนะนำให้เติมนะครับ3ข้อนี้ลงไปครับก็คือ ทำในสิ่งที่ชอบนะครับ2คือให้รางวัลนะครับเมื่อบรรลุเป้าหมายแล้วก็3คือตามใจตัวเองบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ ก็จะช่วยให้มาถึง ขั้นตอนที่4กับ5ได้เร็วขึ้นนะครับคือการทำให้รู้ตัวเลยนะครับแล้วก็รู้สึกกระวนกระวายใจอยากกลับไปทำนะครับแล้วก็เขาก็ทิ้งท้ายนะครับว่าเวลาเราสร้างกิจวัตรหรือว่ารูทีนเนี่ย ให้เราแบ่งออกเป็น2ระยะนะครับโดยระยะแรกเนี่ยให้เริ่มต้นจากการบังคับก่อน นะครับจะนัดเพื่อน จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการบังคับนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับ friction นะครับความยากเยอะนะครับ ส่วนระยะที่2เนี่ยคือเป็นระยะของการทำได้เองโดยไม่รู้ตัวนะครับแต่ว่าสำคัญเลยคือ เรื่องของระยะที่1นะครับเพราะว่าระยะนี้จำเป็นต้องใช้ความใส่ใจค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เราจะลืมบ้างไม่ได้ทำบ้างนะครับทำไม่ต่อเนื่องบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีระยะ2แล้วเนี่ยก็เป็น ระยะที่เราแค่รักษานะครับให้มันมีอยู่เสมอคือการทำไปไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับก็จะช่วยให้เราสร้างนิสัยใหม่ในชีวิตประจำวันได้นะครับโดยไม่ฝืนนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ EP นี้ครับก็เป็นเรื่องของ5ขั้นตอนนะครับในการสร้าง รูทีนนะครับหรือว่าสร้างนิสัย นะครับก็ ลองนำไปปรับใช้กันได้นะครับอย่างขั้นตอนแรกเนี่ยคือให้ลงมือทำเลยแล้วก็มีตัวแปรมากมายนะครับที่จะช่วยให้เราลงมือทำได้ไม่ยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศนะครับการมี deadline การไปทำกับเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะ ช่วยให้เราเริ่มลงมือทำได้นะครับก็จะมีอยู่5ขั้นตอนด้วยกันนะครับทำให้จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราเนี่ยทำโดยไม่รู้ตัวนะครับก็เหมือนกับว่าเราสร้างนิสัยไปแล้วนั่นเองนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้าครับกับ GREAT TO TALK สวัสดีครับ